ก็ แต่ไม่รวย ขายได้เล่นหวยหมด
เขาท่าแล้วไม่รวยขายได้เล่นหวยหมด
ก็จริงอ่ะ เล่นหวยหมด
<laughs>
มันขายได้มันกินเหล้าหมด เออแล้วเราเล่นหวยอยู่ได้ แบบเรามัน ยัง เล่นหวยมันก็ได้ได้เสีย
ขนมกุยช่ายไส้หน่อไม้
อ่าได้ละไม้สี่เหลี่ยมโอ้ยทอดกรอบโจ้เลย
ไส้กุยช่าย อืม
ไม่ใช่ว่าทอดแบบ ลงกระทะปั๊บไล่ลูกค้าไปเลย
จิ้มหนูลุง
ฮะอ้าวโอ้ยลุงนี้มัน
จิ้มหนู หนูก็ยืนโทษให้ลุงทนเลย
ไม่ใช่ลุงนี้มันปีนี้ไม่รู้เป็นไงมัน เจ็ดสิบสองเริ่มเจ็ดสิบสาม มัน จะหลงหลงลืมลืม
ออกแล้วแหละ
ว่า ถ้าโรงเรียนเปิดนะลุงจะใส่ไข่ฟรีโอ้แกไม่ทอดให้มัน น่ากินหน่อยผักเถอะมันจะได้สุกเนาะข้างใน
ไปตลาดสถานีหนูก็ซื้อเจ้าตรงนั้นนะมีอยู่เจ้านึงอะ
ครับ
ไปทีไรก็ซื้อเรื่อยเลย มันอร่อยตรงน้ำจิ้มนี่แหละ
ครับน้ำจิ้มผมก็มาปรุงให้มัน เผ็ดหน่อยเปรี้ยวหน่อยให้มัน
เข้ม เข้มข้น
เข้มข้นหน่อย โอ้ยกินแล้วติดใจเจ๊รับรอง
เจ็ดสามเจ็ดสี่เท่ากับปลาหนูเลย
เหรอ
ค่ะ
โอ้ เขาปีอะไรปีชวดมั้ง ของผมปีฉลู เออ ไอ้ลูกสาวมันขี่ฟุตแพนด้า
ลุงเอาแบบนี้ยี่สิบบาท
เอาทอดหรือไม่ทอด
ทอดคือ
เอาเหลืองหรือไม่เหลือง
เหลือง
<laughs>
คำถามใช่ไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามใจลูกค้า
เออเราจะรู้ว่าเจ๊เอาแบบไหน เนี่ยเจ๊เขาเหลืองเหลืองแล้ว
ยี่สิบบาท
ก็
ของหนูเอาขึ้นได้ละ
เห็นไหมทอดเหลืองเหลืองหอมอร่อยดีนะเจ๊นะ
เหลืองอร่อย
หอมอร่อย
ชอบกินกรอบ
ครับ อ้าว <laughs> จ่านุ่นยังไม่ได้ให้เลยคุยเบิร์น เงินได้จ่ายแล้วแต่ขนมยังไม่ให้ เมื่อกี้เขาก็ซื้อกุยช่ายแต่ยืนตั้งนาน น้ำจิ้มมาให้เขา
ไม่ให้เขา
เขาก็ยืนรอน้ำจิ้ม
<laughs> หนูก็เอาน้ำจิ้มแต่หนูชอบกินน้ำจิ้มเยอะๆหน่อยอ่ะ
เออไม่เป็นไรที่นี่ใจถึง
เออถ้าเยอะๆหน่อยมันอร่อยไง
ครับจิ้มได้ไม่ทำเยอะ บางคนบอกทอดอย่างนี้ไม่ดี
ทำไมไม่ดีอ่ะ
เขาบอก
อ่าอันนี้กุยช่าย กุยช่ายแบบแป้งสี่เหลี่ยม อันนี้ อันนี้ไส้หน่อไม้ นี่ ชอบให้เขาทอด ทอดเกรียมนิดนึง อืม อืม นี่น้ำ น้ำจิ้มราดเลย อืม โอเค กินได้ ตักเลย เตรียมกิน ขอเตรียม ขอชิมไส้หน่อไม้ก่อนได้ไหม ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย ขนมกุยช่าย ขนมไส้หน่อไม้เนี่ย อืม น้ำจิ้มออกรสเปรี้ยวๆ อร่อยดี อันนี้ไส้กุยช่าย อืม ของว่างของคนจีน ทำไมเรียกขนมแต่ว่าทำเหมือนของคาวเนาะ อืม แป๊บเดียวกินหมดเลย ขนมกุยช่าย จริงๆแล้วเขาก็ใช้ แป้งข้าวเจ้าน่ะ แป้งข้าวเจ้าทำขนมได้หลายอย่าง ต่อมาเขาก็ดัดแปลงสูตร สูตร แป้งห่อ เติมแป้งข้าวเหนียวนิด แป้งมันหน่อย แป้งมันนี่เติมให้เนื้อแล้วเนื้อแป้งใส แป้งข้าวเหนียวก็ ผสมแป้งข้าวเจ้าแล้วทำให้ แป้งเหนียวขึ้น ห่อแล้วไม่แตก จริงๆแล้วแป้งข้าวเจ้าเขาก็ห่อแล้วเหนียวเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ปรับปรุงตามยุคตามสมัยเนาะ อืม